วันนี้แม่เจี๊ยบกับพี่เยลลี่นะคะ จะพาไปซ่านะคะ บ้านหยีบูกันไปดูว่าพวกเราทำอะไรกันเลย อ้าวทำอะไรกันน่ะ
ลูกละห้าสิบบาท
ว้าว นี่ลูกอะไรคะ ฝรั่งเหรอคะ
เห็นไหม อันนี้ด้วย
ฝรั่งหรือเปล่า
อันนี้ด้วย เออ
โอ้โหเต็มเลยป้าดลูกอะไรคะ
พอแล้วยัง อะโวคาโด
ปลูกมากี่ปีนี่กว่าจะได้กิน
นี่อายุเยลลี่เลยจ้า
กลมอะ ปลูกเท่าอายุเยลลี่เลยค่ะ อูเยอะมากเลย เยอะอยู่ป้าดเยอะนะนี่
เย็นเข้าไปนั่งข้างนอก
เยอะมากเลยอะ
เอาลูกไหนอีก นี่ในนี้ก็มีค่ะในนี้ก็มีค่ะ
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
ในดูในนี้
ไหนดูโอ้โห เดี๋ยวเราเอาไปกินที่บ้านเรา
อ่าเพิ่งตัดตัดมาเสร็จๆ
โอเค แต่มันเสร็จ
นี่
ไม่มีที่ปลูกสิ
นี่มีห้าอัน เด็ดหมดเลยไหมพี่ หมดเลยก็ได้ แต่ไออย่าเอาอันเล็ก เอาแต่ลูกใหญ่
เต็มเลยอ่ะ โคตรดกเลยอ่ะ เพื่อนปลูกไงอ่ะ แต่ว่ามัน
ก็เพิ่งมีลูกปีที่แล้วมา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 อ่ะเย็น
พอ พอมีก็ดกเลยเนาะ โอ้โห
เข้าไปในนี้ ถือเอาเองสิ
โอ้โห ได้เป็นพวงเลยแต่ว่า
นี่นะ แม่ใส่ไว้ในนี้
หยีบูไม่รอให้มันสุก เอ้ยให้มันใหญ่เพราะว่า
นะแม่
แมลงกิน เพื่อนมันเยอะมากเลยอ่ะ เพื่อนปลูกไงทำไมมันดกจัง
คนสวยปลูก
เวะ โอ้จะทำเป็นคาเฟ่ที่นี่เหรอคะ จริงเหรอ ชื่ออะโวคาโดคาเฟ่
กูตัดมาเลย
เพื่อนจะเปิดคาเฟ่เหรอ เฮ้ย
ลูกยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เลยแต่โดนแมลงกัดแผลไปหมดแล้ว
ใหญ่มาก
มันก็ต้องโดนอยู่แล้ว
กินลูกเท่านี้แหละเนาะ
เราต้องเอาแต่ลูกลูกเอาแต่ลูกใหญ่ มันจะโดนกินเร็วถ้าเป็นลูกใหญ่อะ มันยังไม่สุก โอ้ย
เกิดมาแม่เจี๊ยบก็เพิ่งเคยเห็นอะโวคาโดที่เป็นแบบออกจากต้นจริงๆก็วันนี้อะค่ะ ยีบูปลูกได้ยังไงไม่รู้เก่งมากๆเลยอะ แต่ปีนี้เห็นว่าโชคไม่ดีนะคะ มีแมลงกินนะคะ ก็เลยต้องตัดออกมาก่อน ยังเขียวอยู่เลยค่ะ ยีบูก็สอนว่าให้เอามาบ่มด้วยการเอากระดาษนะคะมาห่อแล้วก็เอาไว้ในถุงพลาสติกนะคะ ถ้าอยากให้สุกเร็วก็หาแอปเปิลมาวางไว้ใกล้ๆด้วย แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็คอยมาเช็คเรื่อยๆ ถ้านิ่มก็คือสุกแล้ว เยลลี่ชอบกินมากๆเลยค่ะ ยิ่งราดน้ำผึ้งด้วยแล้วนะคะ ยิ่งอร่อยถูกใจเดดอยมากเลยนะคะ ก็เป็นผลไม้ที่มีไขมันดีนะคะ กินได้ทุกวัน แต่ว่าถ้าคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักก็ระวังเรื่องแคลอรี่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เจี๊ยบกับเยลลี่นะคะ ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเที่ยวพาทำกิจกรรมขำๆเพลินๆต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ